สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับวันนี้ก็ไปเจอที่ เซ็นทรัลนะครับ ของ Top Market เขามีอะไรน่าสนใจครับทุเรียนชีสเค้กทุเรียนนะครับ Durian Cheesecake นะชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็โอ้โหพลังงาน 1,040 กิโลแคลอรี่ครับเท่ากับครึ่งหนึ่งของแต่ละวันเลย ตา Evan Factory ครับ ใจตรงนี้ครับ ผลิตโดยการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับฝ่ายครัวการบินนะฮะ ของครัวการบินทำนะครับน้ำหนักสุทธิ300 กรัม Evan Factory จำหน่ายครับ นี่ครับชีสเค้กทุเรียนนะครับมีครีมชีสวิปปิ้งอะไรต่ออะไร นะฮะเก็บได้6 เดือนไม่มีสารปรุงแต่งของครัวการบินไทยนะครับนี่ดูหน้าปกมีพลาสติกห่อออกมาแล้วก็ หอมมากเลยครับหอมมากเลยแต่ราคาก็น่าตกใจเช่นกันนะฮะ เขียนไอแวนแต่นี้จริงๆต้องเป็นตัว A ไม่ใช่ตัว E ชีสเค้กครับ425 บาทครับ ก็ ทุ่มทุนสร้างรีวิวครับอยากรู้ว่าเป็นยังไง นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับโอ้กลิ่นมาเลยครับแล้วก็ดูไฮโซมาก นี่ครับ หน้าทุเรียนก็หาอะไรที่เป็นทุเรียนทานนะครับแล้วก็ ผลิตโดยการบินไทยด้วย ต้องลองครับ แพคเกจจิ้งนี่สมราคาครับ ดูหรูหรามาก น่าสนใจตรงนี้ครับเนื้อทุเรียนสด 40% นะฮะ ดูครับ นี่ มุมไหนอุ้ย ตักได้เลยปะ ตักได้เลยครับ ผิวแข็งครับ เฮ้ยเหมือนเป็นไอติมเลยอ่ะ เขาไม่มีบอกว่าทานยังไงนะ ผมว่าต้องตั้งให้มัน หายแช่แข็งนิดนึง ผมเลยเปลี่ยนช้อนมาครับนี่ครับเป็น ตรงนี้สังเกตว่าเป็นชีสเค้กทุเรียนครับอร่อยมาก อร่อยหอมทุเรียน เนี่ยครับ ก็สมราคาแล้วครับ425 บาท ข้างล่างนี่จะร่วนๆเหมือนกับขนมปัง ใช้ช้อนอย่างเงี้ย ถ้าอันนี้มันตักไม่เข้า เดี๋ยวผมตั้งไว้สักนิดให้มัน เหมือนกับ คืนรูปหลังจากออกจากตู้เย็นนิดนึงครับ ตั้งไว้สักพักแล้วครับก็ ตอนนี้ก็ใช้ช้อนปกติได้นะฮะ คงต้องออกมาแล้วก็วางไว้สักหน่อยนะครับ ลองดู ทุเรียนอร่อยครับ เหมือนกับ เรียกว่าเป็น ไอติมทุเรียนเลย เพราะว่า มันตัวทุเรียนเนี่ยก็เป็นครีมอยู่แล้ว แล้วก็ มีชีสมีอะไรเข้าไปอ่ะโอ้โห มันทุเรียนที่รสชาตินิ่มนวลอยู่ครับ นี่ครับเนื้อ สังเกตว่าเนียนมากครับเนื้อ จะเรียกว่าเป็นไอติมเลยก็ได้ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ขนมปังร่วนๆนะฮะ เขาน่าจะใช้ทุเรียนหมอนทองครับ เพราะว่า รสชาติจะออกนิ่มนวลนะครับ ผมเป็นคนชอบกินชะนีถ้ามีชะนี สีมันน่าจะสวยกว่านี้นะแล้วก็ รสชาติน่าจะจัดจ้านกว่านี้ครับ ถือว่าอร่อยครับแต่ราคาก็สูงมากครับ425ถ้าคิดเป็นดอลลาร์ก็10กว่าดอลลาร์ ตรงนี้จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเนื้อทุเรียนนะครับ อยู่เยอะเหมือนกันนะเขาบอกว่า 40% ก็น่าจะตามนั้นนะฮะ เผลอๆอาจจะเยอะกว่า ตัวครีมทุเรียนนี่ชอบมากครับ แต่ไอ้ตรงเนื้อขนมปังข้างล่างเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวก็ได้ จริงเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันก็มันดีครับ แต่ว่ามีความรู้สึกชอบ ไอ้ตรงเนี้ยมากกว่าครับ ชิ้นขนมปังข้างล่างก็หนาพอสมควรประมาณเกือบครึ่งต่อครึ่ง ถ้าดูจากชั้นนะ ดูแล้วเนี่ยเขาคงเจาะตลาดลูกค้าจีนนะครับ ก็มีภาษาจีนมีอะไรต่ออะไรนะฮะ แล้วก็ลูกค้าจีนเนี่ยเขาชอบอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ผนึกนี่เก็บกลิ่นพอสมควรนะครับ แต่มันจะต้องแช่เย็นตลอดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะเดี๋ยวผมจัดการต่อ นะครับ ก็ผลิตโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับ ฝ่ายครัวการบินนะตรงถนนวิภา หลายคนก็คงนั่งรถผ่านบ่อยๆจัดจำหน่ายโดย ivan Factory จำกัดนะฮะ ก็ไม่รู้เขาเกี่ยวพันยังไงกัน แต่ก็ ถือว่าอร่อยดีครับแต่ราคาจะว่าค่อนข้างสูง425 บาท ของสำหรับถาดนี้นะครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube อร่อยครับ ชีสเค้กทุเรียน ฝีมือครัวการบินไทยครับผม สวัสดีครับ